ท่อหน้าเพลาครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้แม่ กดนี้มาตามเท้าเลยนะด้วยความที่แบบว่ามันโล่งนะครับกดปุ๊บมาปั๊บกดปุ๊บมาปั๊บเลยเหมือนเมื่อกี้ที่เซลต้นเบิ้ลให้ดูนะครับก็ก่อนอื่นเลยก็กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเป็นไงฮะสีสันสวยงามสดใสไหม โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก <laughs> สวยงามมากนะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้มา เดี๋ยววันนี้จะมีเคลียร์ประเด็นด้วย มี FC ถามผมว่าเซลต้นเลิกใช้คอกซิ่งเซลบึ้งแล้วเหรอเอ้ยช่างบึ้งแล้วเหรอทำไมแบบเห็นคอกมันไม่เหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้มีคำตอบนะ ก่อนอื่นเลยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะครับผมราคารถถ้าเป็นเดิมๆ 607,000 บาทยังไม่รวมอุปกรณ์ช่วงลงช่วงล่างที่ทำลงไปทั้งหมดที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับสีเทาแลมโบครับ1ใน3สีที่มีให้เลือก ขาวบอลเงินแล้วก็เทาแลมโบคันนี้ หน้าตาด้านหน้านะครับเดิมๆ นะครับไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรไฟหน้าเดิมไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับกระจังหน้าสีดำตัดเทานะครับคันนี้เดิมๆเลย มาดูที่ด้านข้างครับคุณผู้ชมความเฟี้ยวฟ้าวของคันนี้นะฮะ สายย่อฮะย่อสุดๆนะฮะย่อสุดๆเลย2นิ้วสอดนะคันนี้ เป็นไงฮะ ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับลูกค้า เลือกเป็นสไตล์ที่แตกต่างกันนะครับไม่ใช่ขอบเงาก้านดำนะซึ่งเหตุผลก็ความชอบเลยครับนะความชอบเลยเดี๋ยวบางคนบอกเอ๊ะเซลต้นใส่ล้อหลังผิดให้ลูกค้าเปล่าไม่ผิดนะครับเพราะว่าลูกค้าเลือกลายนี้มาเลือกสีนี้มาซึ่งเราคุยกับลูกค้าก่อนแล้วนะครับผมมาครับแม็กหน้านะครับผม D1FC ครับคุณผู้ชม5รูนะฮะ นี่ Lenso Project D นะครับแม็กหน้านะครับกว้าง 9.5 ใช้ยางเบอร์ 235 50 ขอบ 18 นะฮะแล้วคุณผู้ชมดู อะแดปเตอร์นะครับใช้เป็นงานเหล็กนะฮะตัวบาง นะครับตัวบางด้านหน้าโหลดจัดทรงทำ strut ปรับเกลียวมาประมาณ4นิ้วสอด นะครับ4นิ้วสอดประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ สวยๆทรงสวยๆเลยของล้อหน้านะครับผม ตัวคอกนะครับหัวคอกนะครับเป็นคอกไทเทครับคุณผู้ชม โอ้โหสวยงามสีสันนะถูกใจวัยรุ่นนะฮะนี่ นะครับสลับสีกันเลยนะครับแล้วมีบางคนบอกว่าเซลต้นทุกวันนี้เซลต้นทำไมไม่ใช้คอกช่างบึ้ง คำตอบคือผมใช้ช่างบึ้งเหมือนเดิมนะ ใช้ช่างบึ้งยังเหมือนเดิมนะครับแต่ นี่ครับลวดลายของช่างบึ้งเขาทำมาใหม่ มันเป็นเส้นตรง มันเป็นเส้นตรงมันเป็นเส้นตรงหมดเลยซึ่งผมนะครับก็ได้ถามช่างบึ้งนะครับว่า ตอนแรกผมสงสัยเหมือนกันว่า คือร้านผมเนี่ยไม่เอาช่างบึ้งแล้วหรอ นะครับผมก็ร้านก็บอกว่าใช้ช่างบึ้งให้ผมทุกคัน ผมก็เลยถามช่างบึ้งว่าช่างบึ้งครับทำไมคอกมันไม่เหมือนเดิม ช่างบึ้งบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ของลวดลาย นะครับซึ่งตรงนั้นผมก็ไม่ได้เจาะลึกข้อมูลอะไรแต่รู้แค่ว่ามันเป็น แบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าผมยังใช้คอกงานของช่างบึ้งเหมือนเดิมนะครับแต่ลวดลายนะครับแตกต่างไปตามที่ช่างบึ้งเขาทำยืนยันด้วยนี่แผ่นเพจตัวนี้เลย คันไหนที่ทำคอกไทเทนะครับเขาจะมีแผ่นเพจโลโก้ช่างบึ้งคอกซิ่งแบบนี้มาให้ นะครับ Facebook ของเขานะครับคุณผู้ชมฉะนั้นนะครับคอกของเรายังใช้งานของช่างบึ้งเหมือนเดิม แต่เพียงแค่ลายช่างบึ้งมีการเปลี่ยนเลือดลายเท่านั้นเองนะครับแต่ในเรื่องความแข็งแรงนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเพราะผมก็ถามช่างบึ้งมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าความแข็งแรงไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเหมือนเดิมมีการรับประกันคอกให้นะครับถ้าคอกนู่นนี่นั่นอะไรก็ไปหาเขาที่ร้านได้เลยนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับผม ไทเทที่ตัวคอกนะครับเหล็กสับท้ายนะครับก็เป็นไทเทนะครับ นี่สวยงามไหมนะครับ ฉากเลสด้านหลังนะครับนี่ นะครับ ก็ล็อกฝาท้ายก็เป็นเลสนะครับแล้วก็โซ่คล้องมีมาให้ นะ สำหรับตัวล้อนะครับข้างหลังนะครับก็ใช้เป็น Lenso เหมือนกันแต่ลายเนี่ยกับโทนสีอาจจะไม่คล้ายกับด้านหน้าเพราะว่าลูกค้าชอบในลายแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีดามกระบะ อาจจะมองเห็นยากหน่อยคันนี้ผมสอดกล้องเข้าไปยากมากนะครับแต่มีดามกระบะบนล่างให้เรียบร้อยเพลาลอยใช้เป็นของโปรบิ๊กโฟนะครับลูกปืนใหญ่นะครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็ข้างหลังนี่ประมาณ2นิ้วสอด อาจจะ3นิ้วฟิตๆแต่2นิ้วหลวมๆนะครับประมาณนี้มีย้ายหูแหนบหน้า ขึ้น1นิ้ว นะครับแล้วมาดูช่วงล่างคันนี้นะคุณผู้ชมทำไมมันถึงได้ย่อได้ขนาดนี้ นะครับ นี่ครับ โช้คไขว้สกีนะครับตรงคู่หนึ่ง นะครับไขว้คู่หนึ่งนะครับแหนบ เป็นแหนบ10ล้อครับ20แผ่นเอ้ยแหนบ10ล้อ4แผ่นนะสองข้างรวมกันก็เป็น8แผ่นนะครับใส่ตรงเตงบุตเหล็กย่อนะครับมีสกีมาให้เรียบร้อยต้องบอกว่ากระแสช่วงนี้มาแรงมากสำหรับสีเขียวเหนียวซับนะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับช่วงล่างสวยๆเลย นะครับก็ลูกค้าบอกว่าคือจริงๆมีตัวอย่างคันนี้ที่ผมเคยทำคันนึงแล้วนะ ไปภาคใต้คันนั้นไปภาคใต้นี้พอลูกค้าคันนี้เห็นก็เลยบอกว่าอยากได้แบบคันนั้นนะครับก็เลยออกมาสเต็ปช่วงล่างเดียวกัน นะครับโช้คตรงคู่หนึ่งไขว้คู่หนึ่งแหนบ10ล้อข้างละ4ตัวซึ่งแหนบ10ล้อเนี่ยคุณสมบัติของเขานะจะมีความกว้างของแผ่นเนี่ยที่มากกว่าแหนบ20มิล นะครับที่กว้างกว่านะฮะกว้างกว่า นี่ครับตรงเตงย่ออัจจารบี นะครับก็ใช้งานกันยาวๆแข็งแรง นะครับคุณผู้ชมนี่ นะครับสวยงามมากนะครับก็จะออกมานะครับได้ทรงรูปร่างหน้าตา ที่เป็นแบบนี้ นะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะดูเชิดๆนิดๆด้วยนะเนี่ยถ้าดูจากสายตานะครับผมว่าข้างหน้าเนี่ยจะติดเชิดด้วยนิดนึงเพราะว่าข้างหลังมันโหลดเยอะกว่า นะครับข้างหลังมันโหลดเยอะกว่ามันย่อมันมีทั้งตรงเตงทั้งย้ายหูแหนบ นะครับนี่ สวยงามมาก เพลาลอยนะครับใช้ ABS ได้ใช้เบรกมือได้ นะครับแต่แนะนำว่าเวลาจอดก็ให้คาเกียร์ช่วยดีกว่าเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยเนาะรถคอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นจอดแบบคาเกียร์อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ นะครับความสวยความงามความหล่อต้องบอกว่าทุกวันนี้การแต่งรถคอกนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับราคานะแต่ละคัน นะครับภายในนะครับอันนี้ภายในเดิมๆนะฮะคุณผู้ชมกุญแจเป็นบิดไขอยู่เบาะเป็นเบาะหนัง นะครับพื้นข้างล่างเป็นหนัง นะครับนี่นะครับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี นะครับ190 แรงม้าคุณผู้ชมแล้วมีหลายๆท่านถามว่าผมทำรถผมเปลี่ยนเฟืองให้ลูกค้าไหมผมไม่เปลี่ยน นะครับเพราะว่า ตอนนี้เฟืองของเขาเนี่ยรอบของเขาเนี่ย แรงบิดเขาเยอะอยู่แล้วฉะนั้นเราเปลี่ยนแค่เสื้อเพลาเพื่อให้รับน้ำหนักได้ไม่ให้เพลาหักเพลางอ นะครับเราก็จะใช้เป็นเพลา เสื้อเพลาแล้วก็ใช้เฟืองเดิมนะฮะคุณผู้ชม นี่สวยๆงามๆเลยก็เห็นแบบนี้อยากได้สักคันนึกถึงเซลล์ต้นได้เลยนะอยู่สาขาพิมายนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมโคราชหรืออำเภอพิมายนะครับโทรหาเซลล์ต้นได้เลย เดี๋ยวกดติดตามไว้เลยผมบอกเลยว่าคันนี้ว่าสุดแล้วนะคันต่อไปนะไฟหน้าไฟท้ายมานะครับ ชุดแต่งครบ นะครับต้องบอกว่ามีไฟหน้าเพิ่มอีก และอีกคันหนึ่งนะครับแปลงหน้า มิวเอ็กซ์ เป็นคอกซิ่งนะครับตอนนี้กำลังเตรียมทำแล้วนะครับกดติดตามมาได้เลยสำหรับสาวกคอกซิ่งนะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ